เชิญนะครับ มาปล่อยปลาวันพระด้วยกันนะครับ วันนี้เราจะ มาดูที่ปลาว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอ้โหปลาไหลอีกแล้ว ไหลๆเลย มีปลาไหลเยอะเลย
ป้าเธอแกะเองเลยเหรอวันนี้
อ้าวไปครับ
ไป
เชิญนะครับ วันนี้ก็มีคุณลุงคุณป้านะครับ คุณลุงธินกร คุณป้าแดง แล้วก็มีพี่ๆที่สำนักงาน มีเด็กๆ นี่มีน้องหนูดี มีน้องต้นข้าว มีน้องโตโน่ แล้วก็มีแม่ผม มี เจ้าหน้าที่พี่ๆสำนักงานมาร่วมกันปล่อยปลาวันนี้นะครับ วันนี้ก็มีปลาไหลใช้งบประมาณในการปล่อยประมาณ พันสามร้อยบาท อุ้ย อ้าว ผม ตอนนี้เรามองไม่เห็นปลาที่ปล่อยไม่เป็นไรนะครับ ก็เห็นบรรยากาศแล้วกัน เพราะว่าเมื่อกี้ก็เอาให้ให้เห็นปลาละ เพราะว่าถ้าเผื่อไปถ่าย ตรงนั้นคนเยอะนะ ถอยมาดูภาพกว้างดีกว่า อ่า หลังจากปล่อยปลาแล้วก็มีอาหาร ตอนแรกว่าจะไปซื้ออาหารกับขมิ้น อาหารเม็ด แต่ว่าไม่ทันนะ วันนี้ก็เอาอาหารผักของลุงยาวมาก่อน ลุงยาวก็ไปเก็บผักมาจากตลาดนะครับ นี่ให้ดูบรรยากาศนะ ก็เป็นโอกาสอันดีที่ให้เด็กๆได้มาทำกิจกรรมนะครับ กิจกรรมปล่อยปลา ที่ประเทศอื่นก็คงจะไม่ไม่มีแบบไทยนะครับ เขาก็คงจะงงๆว่า เออประเทศเราปล่อยปลาคืออะไร นี่นะครับก็มีเด็กๆมาร่วมกันปล่อยปลา มีผู้สูงอายุ คุณลุงนี่ก็อายุแปดสิบแล้วนะครับเนี่ยยังแข็งแรงอยู่ แล้วก็มีวัยทำงานวัย วัยรุ่นวัยทำงานก็มาปล่อยปลามาทำกิจกรรมด้วยกัน เดี๋ยวช่วงนี้ก็ปล่อย เออไม่ใช่ปล่อยดิ บอกบุญหล่อพระนะครับ หล่อพระไปถวายเรือนจำ ไม่ใช่เรือน เออไม่ใช่ถวายไปมอบให้กับเรือนจำ เพื่อให้นักโทษ ได้ กราบไหว้เป็นสิริมงคล หรือว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางใจของนักโทษที่อยู่ในเรือนจำนะครับ เป็นจุดที่ เอ่อ หลายคนก็จะไม่ ไม่ได้มีโอกาสที่จะได้ ได้ทำ ก็ได้ประสานงานได้ เอ่อ หาไปไปดูสถานที่ไปดูอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในที่ที่จะทำแล้วก็ติดต่อประสานงานกับโรงหล่อ เอาพิมพ์ไปให้โรงหล่ออะไรเรียบร้อยหมดทุกอย่าง ก็เหลือวันถวาย เอ้ยวันหล่อแล้วก็วันถวายก็ได้แจ้งมาแล้วนะครับ สิ้นเดือนวันที่ยี่สิบเก้าก็เป็นวันหล่อ แล้วก็ถวายวันที่หก เมษา วันหล่อที่ยี่สิบเก้ามีนา แล้วก็ถวายหกเมษายนนะครับก็ได้ ร่วมบุญ เดี๋ยวจะนำภาพมาเจริญศรัทธากันต่อไป วันนี้ก็เท่านี้ครับ สวัสดีครับ